บ้านของยายมาลีครับ กับลูกสาวศรีชบาพ่อเธอได้ตัดช่องน้อยจากไปนาน ยายมาลีเป็นครอบครัวจนๆครอบครัวหนึ่งครับต้องหาเช้ากินค่ำ จนเพียงเลือดตากระเด็นครับ แต่มีลูกมีลูกสาวสวยน่ารักครับของยายมาลี ตอนเช้ายายก็เข้าป่าหาฟืนครับ ก่อนจะไปจะสนทนาลูกสาวประการใดโปรดติดตามชมต่อไปเลยครับจากเราผู้เสนอครับท่านสวัสดี เลยยายมาลีกาสีจาบาน และลูกกำปราบอนี่นะลูกนะ มาสุดแสนโตและเวทนา นึกมานาใจอาย ตั้งแต่เจ้าอยู่ในท้องพ่อของเจ้าก็ต้องมาตาย งาแม่เกิดไกลและรักษาเจ้า คราวแม่จน แม่สู้กระกำและทำมัน เลี้ยงฟ้าขาดมาจนเติบใหญ่ งาเพื่อจะได้และพึ่งพา แต่ในอุราแม่มองมัน เจ้าเป็นยิ่งลำบากจริงนะหน้ามน งานการรักนวลละสาวันตน ในเรื่องสำคัญ ค่ะ อันผู้ชายพายเรือซาไม่นี มีแต่ใจละปรีในจอมแหวน ค่ะ จ้าพวก แล้วก็ว่าละเมื่อหน้าพักและลำบากครัน ใจทุกวันน่ายาก ลำบากเกินนั่นแหละลูกใจทุกวันน่ายากใจดีดี ที่นี่นะแม่ก็แก่ไอเราก็จน ต้องไปหากินทิ้งลูกสาวไว้คนเดียวก็ไม่ค่อยไหวใจถ้าไม่นี้ ค่ะ โดยเฉพาะไอตัวอุบาทนั่นนะไอวีระเดชนะ ลูกเศรษฐีโภคา แม่เอ้ยไอตัวอุบาท ไม่รู้ใจไม่เคยข้ามตายโอ่งไอ้เสียปรีด เอาไม่เลือกว่าลูกเข้าเมียใครลูกสาวเข้าเอาเมียเข้าเอา มาไปอยู่เซ่คืนหน้าคืนปล่อยลบ เศรษฐีปีหนึ่งเสียไม่รู้ขี้รายตายโอ่งชิบไม้กับลูกกันแหละ ลูกกำรือปะเกิดมา ค่ะ สร้างแต่ความชั่วเออสร้างแต่ความชั่วแต่และไอ้ตายโอ่งนั้น ความป้าตนโนดอยู่ได้ ไม่ป้าวีระดีตายโอ่งดิตัวตะเดียดของ หมู่บ้านตำบล เข้าไปไหนอะแม่เอ้ยพวกขี้เมาตามล่างเป็นกลุ่มข้องได้แตกเลือดไอ้พวกนั้น ถ้าบ่ได้แตกเลือดตีเคยก็เกาะมาปรีไงพวกเลือด ค่ะ เป็นแนบเป็นปริงใช่ไหมแหละหรอคนสมัยนี้ก็แตกเลือดเผือน ค่ะ วันเย็นเย็นแหละแม่ออกเดินวอนแล้วว่าเคยซื้อตรงไหนมั่ง พอได้ปล่อยแตกเลือดพอแตกเลือดแหละมือแม่เอ้ยคนไหนปล่อยล่าเผือนแหละมือถูกคน ไอ้คนที่ซื้อกินเองไม่มือแรงหรอกของกินของมันหรอกอะ ไอ้คนที่มือมือปล่อยล่าเปือนไปอะต้องกับไม่มือที่ล่างเปือนไม่เสือแตกเลือดใช่ไหม ค่ะ ทีนี้ไอ้วีรานแม่เอ้ยแม่ไปไหนพวกอันตาปานตามล่างเป็นกลุ่มชุดคราหน้าจานอุปลอนแยงจริงเอาทางเป้แหงัดยังอะไรพวกอันเป้ ไอ้ตายห้องนั้นเลี้ยงไว้ทางเป้ ค่ะ ไอ้เรื่องไอ้อุกหลักกันเรื่องเนื่องแต่เรื่องโม่ยิ่งดิ ลูกสาวเคยไม่ได้ไอ้ตายห้องนั้นกินไข่แดงหมด และโม่ยิ่งที่อยู่ไอ้เนินก็เติดแม่เอ้ยคนคนแม่ ตา ระยะซาใต้ทางปี ไอ้ตายห้องนั้นแต่เล็กๆไม่ไปเป็นเด็กๆไม่ไปอยู่เมืองหลวงอย่างชั่วเราพอลบมาแต่เรียนนะก็หยิกจากโรงเรียนนั้นมามือที่ยันค่ะ บ้านเรามาบ่อยแล้วจะแม่หมูนี้อ่ะงานแล้วกูไปกระใจบึกบึกแล้วนึกถึงมึงต่างไปหาคืนได้จักทูนเลยก็ลบค่ะ แต่ว่ากูอยู่ก็ไม่มีความหมายเลยไอ้เมือนกับเยาใครแล้ว ชุดลูกสาวมันไปจ้ะอ่าเคยคว้างมันยิงจ้ะ ค่ะ ให้แม่เอ้ยเดือดร้อน <coughs> ก็ไม่ทำไม่ได้กินฉันน่าสงสารแม่แล้วแหละ แก่ปานนี้เรียกยังยังทำงานทำเพื่อลูกเออคนแก่เราปันนี้คนจนแก่แล้วก็ต้องทำงานไม่เหมือนคนรวยคนรวยก็นอนกินแล้วกรุณแม่นี่ก็ไม่ทำงานเลยนี่ไม่ทำตองมันรองหนัวไม่ได้กินกูไปหาคืนมึงกันรถพักรถทั่วข้างบ้านนะค่ะ เออไปอย่าลูกนะ ถ้ามันมาแหละพูดดีๆกับมันไอ้ตายห้องนั้นค่ะ เลยยายมาลีนาปากายจะแก ยังมาลีซีจาบา ไม่ได้ปักกายอาสามอน เลยปลูกฟักและควักทั่วเลี้ยงครอบครัวไปก่อนตั้งแม่ลอดเจ้าจาบา เราตั้งก่อนตาไว้กามัง ไว้ที่กามังตั้งแม่ลอดเจ้าจาบา เราจะย้อนกลับมาถึงนาทีกันเลยด้วยนะเท่งครับ วันนี้ก็ขายฟืนได้เงินครับ จะพาเงินไปส่งไอ้น้อง ก่อนจะเดินทางก็สนทนาประสานกันประการใดโปรดติดตามชมต่อไปนะครับจากเรา ผู้เสนอในนิยายเรื่องนี้นะครับ มาใกล้คืนและในอันตรา งานนี้จะพาไปให้น้องนะด้วยนะ ครับ และเพราะตั้งกองหรือตั้งรัก รักน้องสายนักนะ ครับ และวันนี้แหละหนึ่งวัน นุยกับฉันไม่ต้องไปป่า โทษกันน้อง เพื่อจะพาและกายา ไปเสือของกิน เออพี่นุ้ย วันนี้ไปซื้อข้าวสุกข้าวสารและพาเงินไปส่งให้น้อง ครับ ค่ายคืนได้ช่องรอย ครับ พาไปส่งให้น้องชายชนสักร้อยห้าสิบ เราสื่อสารสัก ตั้งหนึ่งเสี่สิบเลือวางนี้ ครับ เปลี่ยนกับข้าวนักที่สอง เปลี่ยนกับข้าว ครับ เปลี่ยนจากปลาบอกเค็ม ไปเป็นปลาทูเค็มเถอะ เรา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 อย่าเอาที่ที่ดีๆเอาที่ปั้นนอนกินหัวรุดหมดแล้ว ที่ที่พุ่งมันกับเปื่อยหมดแล้วเอาอย่างแต่สั้นลังมานะ บอกป่าข้าวเหลนนี่ ครับต้องประหยัด ครับประหยัด เขาว่าแล้วไม่เคยสามารถสร้างอนาคตได้โดยไม่รู้จักการประหยัด ฉะนั้นเราจะประหยัดตามนโยบายรัฐบาล นั่นแหละ เปลี่ยนเป็นเป็นปลาทูเค็ม ครับ แต่พาอื่นไปส่งให้น้องแล้วไปเจอข้าวสุกข้าวสาร ครับ วันนี้กูไปกันเหมือน ใช่ สู้ค่ายควรดังที่ไอ้หน่อยบอกได้แต่เหมือนไอ้กูกินหมี่รักถ้วยอะ แม่ ขี้คลานมากับพี่กินหมี่อ๋อขอให้มันอย่างเหมือนกันแหละ คนขี้คลานนั้นกินแข้งว่าคนกล้านั่น คนกรามทำงานลืมเถอะ คนขี้คลานมันกูไม่ได้วันน่ะย่างไม้หลังห้าวัน กลางคืนกูแทมพอกเหลาดู นอนไม่หลับของกลางวันนอนเต็มกล้ำเต็มกล้ำแล้วนัว ให้กูไปบ้างนะ ไม่ได้มึงอย่าไปไอ้ถึงใช่อ่ะ จะเดินคว้างคว้างไอ้ไอ้วีรามันจะกินเหล้าไอ้ตำรานไม่ไม่โรมันทีบ ใช่อ่ะ อ๋อมันกินเหล้าแล้วไม่เคยเดินผ่านไม่ได้ มันไม่ให้ใครผ่านแล้วพี่เท่ง ใช่อ่ะ อ๋อมันใหญ่เลย แล้วลาดมันน่ะ ไม่ใช่ลาดมันนะมันใหญ่มันแสดงอิทธิพลมัน ถ้ามันนั่งกินเหล้าร้านน้อยแล้วคนก็ไม่เดินผ่านแล้วคนชายมันตีบคนยิ่งยิ่งแก่แก่มันตบเหี่ยวแตก คนที่นุ่มๆเช้าๆช่วยช่วยเมียก็เอามันพาไปในร้านนะมันจูบกัน ไอ้วีร้านเออ เอ๊ะ ขนาดนั้นเหรอมันใหญ่เหรอ เสียงว่าไม่หลุลูกค่อยตลาดค่อยมันหนวมเปลืองเลยเหมือนเออ เอ๊ะได้โอ้มันต้องของกูตะควักมันได้ควักมันกันเหรอได้โอ้มัน อะไรค่อยกู ไอ้เปรต อยู่น่าจะควักไข่เผื่อนเนี่ยแล้วมาอดอีตายอยู่ที่เรา มันได้แตกเหลือด แต่นานไม้แหละหยอกหยอกข้อเปล่าหยอกหยอกข้อเปล่าขี้ขลาดหยอกข้อแต่ไม่คันเลยแหละ นั่นแหละวันนั้น แต่กูให้กินลูกกูที่ ไอ้เปรต มึงอยากไปอ่ะให้กูไปจ้ะ แหม่ทุกค่ายพื้นตั้งที่เดียวเดียว ไม่สักถ้วย อย่าคว้างคว้างก็ไม่ทีบบัดที่คน กูเป็นแล้ว อันนี้ว่าอย่าไปกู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 ห่อมาพัดมาแต่ห่อ กูไม่ชอบ มีแห้งกูกินมีน้ำ เออกูป่าชันมาทำมาเต็มชันเถอะเย็นเถอะ อุ่นก็แล้วชันเปื่อยเถอะ กูกินที่ร้านจีนเวลามันทำ มียุ่งตรงนั้นจีนขาดทุนเลยกูไปนั่งเอง ใช่อ่ะอ๋อน้ำเพชรกุดสดอยู่กับกวด ขาดทุนมาตายโอ้แต่เกิดน้ำเพชรมันนั้น เสือว่าน้ำส้มผ้านะตุ่มหนึ่งขวดนึง มีปลีมันโน่ มีปลีมันโน่มีแต่กระทำได้แต่มีปลีอะ ไม่ใช่ทางน้ำจุ่มแล้ว ว่าจิ้มควันกับปลีนี่เรื่องนะ นี่หน้าหลักมาจิ้มควันแค่เปลนพ่อเขาว่าแล้วคนไทยหลักไอ้ไทยกันจะแม่มันจะไรฮะ เอ้า ไอ้ไปไอ้ไปไม่ได้ช้าไอ้เต่งเพลอ อ่ะกูเป็นแล้วพนันนะพอ รวมมันแม่ด้วยก็อย่าเดินเลยรถยนต์มันก็แม่เล่นเนาะ รถยนต์เนาะเออ อะไรอ่ะแม่เล่นนี่ เลือดที่จราจรเถอะอ๋อมันใหญ่อ่ะ รถยนต์เล่นมันทำเรือมทีบ ทีบรถยนต์ ทีบรถยนต์ใช้ไปทีบไหนหัวที่คิ้วนู่นเลย วะ หยิกทีบเดี๋ยวมันดอน วะ เอาไปพี่นี่ครับ น่าเดินทางมากระทั่งยังตลาดเช้า และเที่ยงโจเจ้า นั่นนั่นพี่จ้า ไม่รู้ว่าผู้ใด คงจะเป็นวีระเนต มองแล้วละไม่เห็นใคร ก็รู้ได้ว่าวีระ ไอ้ใจอันตรพานแน่นอนพี่นุ้ยครับ กินเหล้าอยู่ร้านนั้นน่ะ มัน ไม่เคยเดินผ่าน ครับ อันนั้นไม่แล้ววันนี้ไม่แล้ว คำมันไม่เลิก ลาดแถวนี้ปักไม่ปักค่ายได้แล้วปิดร้านน้อย ไม่เคยอาจเดินแล้วไม่อะ แล้วแต่ไม่คนเดียว เอ๊ะก็นอดนั่นหนอมใหญ่หรอ รถยนต์ก็ไม่แล้วไม่แล้ว มันนะอยู่ร้านแจ็คตังนะ ร้านข้าวแกงนั้น หันไม่เคยเดินไม่อะไรไหน หันเห็นม้าท้องตัวเดินมาหน้าร้านแต่ไม่ทิพม้า มันไม่ทิพม้ามันทิพคนโอ้ เห็นว่าเดินไม่ได้หยิกทิพม้ารอดอ่ะ ยังทิพม้าใช้ได้นะเทียน เอ๊ะกูแต่มันมาแต่เมืองล่วงมอเล่นสักที ไปแล่มันชายอ่ะ ที่เป็นแล่เนี่ย หน้าตามันเรียกเว้ยเหลี่ยมเด็กๆแต่มันลบมันแต่ก็ใหญ่กูมอเล่นเลยว่ายุ่งกับบาใหม่มาอยู่เนี่ย เนี่ยไปแล่มันเนอะจะไปไปดูแล้วพี่เท่งไม่ได้ที่แล่มันอยู่ปัดรือ ฮานันโมมันเพียเช้ามันเพีย อันเดียวเช้าเช้าอันเช้าเช้านั่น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 เบียร์รอมมันนะเบียร์รอมมันนะ ไอ้ไอ้พวกปล่อยแตกเรือนะอืม อ๋อเช้า อ๋อเรื่องไรอ๋ออันนั้นปล่อยแตกเรือลาเปื่อนเช้าแล้วเออ จาดหมากจริงเชียงนะอ๋อไล่คนเลย เอ๊ะไปแล่อย่าไปอ่ะ ไปแล่ที่ข้างแกมตัวหลักก้อยแล่นี่ มันโดนตัดเห็นเหรอ เมาเมาอยู่ คนนี้เมนคนนู้นเห็นแหละหลายคนกูเป็นแล้วพระนับโผย แต่เทงพี่เทงนี่กลับมาพี่เทง เออมาในโถในปราบ <laughs> วันนี้กินในยันค่ำเลยไม่ต้องกลัว <laughs> เอากันเละกินกันเละไม่ต้องกลัว เท่าด้วยก็เท่ากันแหละนั่น กลัวอะไรมันล่ะ กินในชาติหยอกลานเออกินได้หมดเลยอ๋อกินในชาติแล้ว หัวไหลมันล่ะ กินกวาดลานเลยใครเดินทางนี้เทพมันเสีย อย่าว่าให้ นั่นเลยอ่ากลัวไรมันล่ะ ชัดตังหรือฟุตบอลซะนี่นั่นแหละสิฮะกลัวไรมันล่ะ เออหล่อยไง นั่นแหละสิ <laughs> ไม่เคยกล้านะ เมื่อรู้เราอยู่ร้านไหนไม่เคยผ่านเลยเห็นไหมเนี่ย นี่แสดงว่าฉันใหญ่ไม่มีหรอกอ๋อใหญ่เลย กลัวตัวสั่นเพ่เลยนั่นแหละสิคนแก่ๆยิ่งยิ่งเอาไป เหี่ยวผ้าเปล่าไปนี่อะไรมันห่าง ลูกหลานไม่กล้าไม่ใช่กล้าหนอ กล้ากระทุ่มทะเลเจ็ดบาทกว่าเลยหนักเดียวนี่นั่นแหละสิฮะ ไอ้เจียน อันน่ะพวกเราก็อ๋อมันก็แย่ปากเชื่อเลย หลวงปากหูเฮาแล้วกับเรานั้นนั่น ตายทุกรายอ่ะนะอืม กินแล้วค่ำแล้วนะ ไปบาร์ เออไปไปแต่ล็อกที่นี่แต่ล็อกที่นี่ เอาแต่สวิต อืม สวิตมึงกับปุ่งตูออกเลย อ๋อไม่มีทางเพื่อน <laughs> ไม่แน่ เอาวันนี้ นายโถกับนายปราบวันนี้ใส่ไม่ถาม คุณวีระ ลองกินเหล้าแข็งกันเลยวะ ใครจะกินแข็งกว่าใคร กินเหล้าแข็งกันนั่นแหละ ปึ๊กทบแก้วกัน ห้าตกลง นายปราบสู้ไหมอ้าวคำว่าแปรไม่มีในประวัติศาสตร์แล้ว นายโถล่ะอ้าวแพ้เหล้าหมูซะหนอย่อมตายแล้วก็แพ้เหล้านั้น ผมกินอ๋อกินขนาดนักทุกที่แหละ วันนั้นไปนอนรับอยู่ข้างนู้น มาโหเช้า วันไหนวันที่กินจังก็วันนั้นแหละไปถึงเล่นทีละ นอนอยู่ข้างนู้น เด็กออกมาพอบอกไอ้โชตายอยู่ตรงนี้ โอ้เมียมาหามไป <laughs> โยด เอา นายปราบตะลุ่นตะลุ่นเอา เอาแก้วนี้ใกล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 ้มือก่อน เอาให้คนรินมือก่อนตกลงไม่ต้องกลัวเอา เออโกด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  เออเออนายปราบหมด นายโถหมดไหมอ๋อลิ้นมาท่า เท่าได้กระเท่ากันนะเอาตัดล่อนแกนี้มึง แม่กูอะไรล่ะแผ่เล่าหนอ ฮ่านั่นกันแล้วนั่นนั่นโกกเออนายโถก็กินหมด <laughs> อ้อกูอะไรล่ะ <laughs> เอาจักแก้วก้อนแก้วนี้กูเอา อืมแก้วนี้มึงแก้วนี้มึงลิ้นในพูนกันอย่างได้เว้ยเราเว้ย เอาเออไม่ต้องพูดเลยก็ไอ้ลิ้นเล่าพูนเรา เอา ฮ่าฮ่าก็ข้อเน็ตเข้านี่เลยมึงตั้งขวดเลยนั่น อ่าเอากันเนอะ เอาอย่างได้เว้ยเบื่อเออ ตัวไรเอามึงตั้งขวดเลยตัวไรล่ะฮือ ฮ่าฮือสักขวดก็ยังได้เว้ยฮือฮือ ฮ่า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  ฮ่าไอ้แป้ไอ้แป้ แกงจูดถ้วยที่ โอ้ ไม่ต้องห่อให้กินนี้ เกียบหลวเอามาทับใช่หรอซะ ไล่เมาไปกินเกียบเจอ อ๋อกินแล้วมันกินลอยแล้ววะ เกียบก็กิน แต่ลอยให้กับบอกคนนี้แล้วกินเพ่ ฮ่าใครเดินผ่านทางนี้เทพ เทพประเทศเทพประเทศ อ่า ใครอะใครใครใคร ใครใครใครมองใครใคร มองไล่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  มองไล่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 มองมอง เนี่ยครับเนี่ยครับปากบอกผมครับ ปากบอกผมอย่าทำครับปากอย่าทำปวกปั้ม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  กรุณาครับคุณนะ พวกผมครับอภัยครับอภัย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  <laughs> เอาอีกไหม เอาเลย เอาเลยกันอย่างได้บักบัว เดี๋ยวกับแบบไหนอ่ะ เฮ้อ มองไทยล่ะ ที่ยวดเนอะ ฮ่า ไม่รู้จักซื้อเอาเรือเข้ามาจอด ไม่รู้จักมอทำไมเขาเอาพิง เทพตายตรงไหน <laughs> เอาให้เป็นบทเรียนไปกินเหล้าต่อหากินเหล้าต่อหากินเหล้าต่อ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  <laughs> เงินเจ็บตัวแล้วไม่เท่า หน้าที่บ่าวเจ็บใจ หน้าน้ำเน็ตเลยแหลมนะ งานน่าสงสาร มาทุกปีตบ เมื่อพี่จามันมันว่า มันทำไปจานครับ งานน่าสงสารนาที หน้าเบาก็ชี้ใจ เฮ้ยพี่นุ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้หรอก นึกถึงพอนึกถึงน้อง ฆ่าความโกรธโดยการไม่โกรธตอบแพ้เป็นพระชนะเป็นม่านน้อง คนฆ่าคนไม่ใช่คนฉลาดกับคนโง่ ไอ้คนคิดมากเลยอะพี่นุ้ย ทำให้เป็นคนขี้ขลาด ครับ แท้ที่จริงคนเรามันสู้คนทุกคนนั่นแหละท้อกันหรอก แต่คนคิดมากเลยกลายเป็นคนตาขาวซะขี้ขลาดครับ โน่ปล่อยโน่ไอ้มีน้ำโน่ ไปไหนเลยไอ้มีน้ำมา ห้ามเลวไม่ควัง ไปไหนแล้วอ่ะ ไอ้เทง เทง อ๋อ อืมเข้าไปอยู่ในหลังเคยแล้ว เออ ได้กินแล้วนะมีน้ำ มอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามา ก็กูแล้วที่นกร้านนี้ พอรอข้อก็ไปถึงไอ้ไอ้นั่น ไอ้โทษ ซาหนักมวยกรามพุ่งจัง ค่อยมองอันเนี้ยโดดข้ามตู้มา จอกขวดล่นช่างล่างช่างล่าง วิ่งมาถึงที่ตึงมาหยอดออก พอซี่ไปถึงไอ้มูโวไอ้ปลามันชัดหลับตั้งข้างโคลง พอซี่ไปตานู่นเหล่าไอ้วีราชัดต้องตังเกลือก ป้างมาตายข้างแย่ขี้หนังหนังอัก พอทำทายอขึ้นโซ่โซ่เนี่ยต้องข้าวต้องก็ไม่รู้ค่อยต่อค่อยเทียน กลิ้งลงในกูนุ่น พอมหน้าลงมาขึ้นที่ถ่ายดอนที่บนสันลัง ที่โดนหนามไล่หมึก เออในกินแล้วมีน้ำขนาดร้อยนะในคู่ ถึงมึงก็กินเนี่ยนึกกับเพื่อนที่ลงไป แรงเหลวไม่ควัง พี่นุ้ยครับ ข้าวสารมีเท่าไหร่ ยังนัดช่องมือก่อนท่านน้อง ข้าวสารครับ กับข้าวล่ะ ปลาตรวจอย่างตัวกับถอนนึง พอไหมมั้งคะช่องมือ กลับเถอะพี่นุ้ย ใจไม่ดีนะวันนี้ครับครับเดี๋ยวน้องไป ค่อยมาช่องวันอื่นนะเบียร์ให้น้องไป ใจใจดีๆน้องนึกถึงพอนึกถึงน้องไป ไปน้องลงบานไปเถอะไป ไป มาแล้วเถอะ ไม่ น่าเข้าไปเหล่าแต่อุ้งมัน ถ้าโซ่โซ่ได้ เสียเปรียบคลั่น เอียดก็เอียดตำก็ตำ สำคัญที่ไม่โซ่ ไอ้เทง น่าเข้าเวลาแต่อุ้ง จ้าตกตายนี่ โม่น้องควันมาบ้าหรอคน สำคัญที่ไม่โซ่เหมือนต้อยไม่หยอกมือทีเดียว ถ้าเป็นลูกปลาลูกไรไม่บ้านเครื่องทีเดียวไม่ ว่าว่าวีวีโต๊ะมั่งอย่างชวนนี่ยังฮุบเครื่องก็เบื่อ แหมใหญ่ ไอ้เทงมาตั้ง มาเอาแล้ว ไม่เปลกไปแล้วไป ให้มันเปลกไปตัวต่อตัวที่มันเปลกไปสักทีเปลกไปจากโม่มสักที ไอ้โอ้ขิดเปือนทั้งอาสิบรุ่มตายตายอยู่แล้วไอ้เมืองพัดหมด และในวันนั้นนาที มามาสู้และอยู่แก่น้ำตาและตะปลอย เป็นควายเลย นึกถึงเรื่องและวันนั้นและแสนจะวันประใจเป็นทุกข์ใจได้แต่รอง นองน้ำตา ต้องทนเจ็บและทนไหน นึกถึงน้องเอ้ยเราก็ร้อง แสนจะมองและนาทีบ้าง แววแต่รองอาย รอกองน้องและกองพอและบากแสนจะโตราตั้งนิทาน วันนาที แต่จะต้องไปที่ไม่ขามา ไม่ขามา